สวัสดีลูกค้าและ Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินอีกหนึ่งคันนะคะ ก่อนฝนตกค่ะ คันนี้เป็น Harley Davidson Road Glide Special รถปี 2019 ค่ะ คันนี้เป็นสเปค 5HD เป็นตัวประกอบนอกเครื่อง 114 นะคะ ลูกค้า เลขไมล์คันนี้ค่ะ เพียง 11,500 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ น้อง Angry Bird นะคะสำหรับ Harley Davidson Road Glide Special คันนี้ค่ะ ตัวรถนะคะ เป็นสีเทาด้านค่ะ มีชื่อสี Industrial Grey Denim ค่ะ สีสวยมากนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องดำจากโรงงานทั้งหมดนะคะ เครื่องดำฝาดำนะคะ เป็น Milwaukee 114 CUBIC 1868 cc ค่ะ คันนี้ตัวประกอบนอกสเปค 5HD นะคะ ลูกค้า หน้าจอก็เป็นแบบ touch screen แบบ full touch หมดแล้วค่ะ นี่นะคะ หน้าจอตัวใหม่เลยนะคะ สวยงามค่ะ เลขไมล์ก็น้อยนะคะ 11,000 เองค่ะลูกค้า สำหรับของแต่งนะคะก็จะมาพร้อมกับท่อ CFR นะคะ กรอง Stage 1 ค่ะ จูนกล่องนะคะ แคชบาร์ตัวรถเป็นของ HD ไฟสปอตไลท์เป็นของ HD นะคะ คิ้วหน้า Angry Bird แบบนี้นะคะ แฮนด์เป็นแฮนด์สูง 14 นิ้วสีดำนะคะ นี่ค่ะ ปลอกแฮนด์นะคะ เปลี่ยนมาแล้วเรียบร้อยเป็นปลอกแฮนด์แต่งนะคะ แล้วก็เป็นแผ่นกันความร้อนตรงนี้เป็นคาร์บอนนะคะ ล้อหน้าเป็นล้อหน้าแบบใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นสเปคประกอบนอกด้วยนะคะ เป็นประกอบนอกที่ได้เครื่อง 114 ด้วย นี่ค่ะ แอดมินชอบมากเลยน้อง Angry Bird นะคะ ตอนที่แอดมินถ่ายฝนใกล้ตกมากค่ะลูกค้ามืดครึมมาก ตัวรถสีสวยมากนะคะ รีบมาถ่ายให้ลูกค้าเลยนะคะ ฝาเดอร์บี้เดิม 114 CUBIC นะคะ ลูกค้า คันนี้รถปี 19 ค่ะ เลขเกียร์ 19 นะคะ ครอบแต่สีดำนะคะ นี่ค่ะ Factory นะคะ York Vehicle Operation นะคะ ผลิตอเมริกาค่ะ คันนี้นะคะ สีสวยเลยนะคะ ให้ดูปุ่มประกับใกล้ๆนะคะ ฝากระปุกน้ำมันคลัตช์นะคะ ฝากระปุกน้ำมันเบรกเนียนนะคะ ชุดปุ่มประกับสวยงามค่ะ ใช้งานได้นะคะ อย่างที่แอดมินแจ้งก็คือประกอบนอกใช้ได้จริง ประกอบไทยใช้ไม่ได้นะคะ สวยงามค่ะ กลางถังน้ำมันสีดำคำว่า Road Glide แบบนี้เลยนะคะ สีดำทั้งหมดนะคะ เป็นตัวเครื่องดำนะคะ จากโรงงานเลยค่ะ นี่เลยหล่อๆเลยนะคะ น้องปลาดุกยักษ์นะคะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่าง ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือทักไลน์หาแอดมินได้เลย รถเพิ่งเข้าวันนี้เลยนะคะ รีบมาถ่ายให้เลยนะคะ ฝนก็จะตกด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย